สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุไฟวันนี้ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู คนเก่าลืมเราไปแล้วหรือยัง เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณกับเรื่องของแฟนเก่า คนรักเก่าหรือคนในความสัมพันธ์เก่านี้ เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เรามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมวดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักนะครับของชาวธาตุไฟแล้วเนี่ยกับเรื่องของความสัมพันธ์แล้วนะครับกับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่านี้เขาลืมคุณไปแล้วหรือยังนะครับหรือว่าเขายังคิดถึงวันเก่าๆอยู่นะครับคิดยังไงกับความสัมพันธ์ที่มีคุณบ้างมาฟังคำนายกันได้เลยครับมาเริ่มต้นที่เซตที่หนึ่งเลยครับว่าชาวธาตุไฟกับเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดมาดูเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของความสัมพันธ์เองแล้วเนี่ยภาวะความหนักใจกับเรื่องของคนเก่าเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าจะหมายถึงการกลับไปเชื่อมโยงต่อกันกลับไปเชื่อมติดกันนะครับกับเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าในความหนักใจเนี่ยมันตกอยู่ที่คุณด้วยนะครับคุณมองว่าการจากลาหรือการจบลงในครั้งเก่าเนี่ยมันจบกันแบบไม่สวยเกิดขึ้นนะครับถ้าจะหมายถึงการกลับมาหากันหรือว่าการกลับมาคุยกันอีกครั้งเนี่ยผมว่ามันเป็นได้แค่มิตรภาพเพื่อนและพี่น้องเท่านั้นเองนะครับเพราะความรู้สึกดีๆเนี่ยมันยังคงมีอยู่แต่ถ้าหมายถึงแฟนคู่รักคนรักคนในความสัมพันธ์คู่รักระยะยาวผมว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าในครั้งเก่านี้มันจบกันแบบไม่สวยถามว่าคนเก่าลืมแล้วเราไปแล้วหรือยังนะครับผมบอกเลยว่ายังไม่ลืมอย่างแน่นอนและตัวคุณเองก็ยังไม่ลืมด้วยเช่นกันนะครับเซตที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับกับเรื่องของความรักนะครับของชาวธาตุไฟนะครับในเซตที่สองนี้ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าภาวะกับเรื่องคนเก่าอย่างผมบอกไปเนาะว่าถ้าจะหมายถึงการกลับไปหากันเดี๋ยวเรื่องคู่รักหรือว่าคู่ครองเนี่ยผมมองว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับและในเซตนี้เองเนี่ยก็พูดอย่างชัดเจนว่าภาวะความนิ่งเฉยกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าภาวะการไม่ได้ตอบรับหรือว่าตอบโต้กับเรื่องของความรักเนี่ยคุณเองมองว่ามันเป็นไปได้ยากเกิดขึ้นแล้วนะครับที่จะไปณจุดนั้นเกิดขึ้นแต่ถ้าหมายถึงมิตรภาพเป็นเพื่อนกันเป็นคนรู้จักกันเป็นคนที่ยังคอยช่วยเหลือกันอยู่ผมว่ามันจะเป็นแนวนั้นมากกว่านะครับรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้ากลับไปหาเขาคุณจะกลับไปโดดเดี่ยวอีกครั้งกลับไปอยู่กับคนคนเดียวอีกครั้งนะครับหรือว่ากลับไปรักษาใจตัวเองครั้งเพราะในช่วงเวลาที่คบกับเรื่องของแฟนเก่านะครับหรือว่าคบกับคนเก่าคนนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยเหนื่อยมาโดยตลอดนะครับแล้วคุณกลัวว่าถ้ากลับไปหาคนนี้แล้วเนี่ยจะเหนื่อยเหมือนครั้งเก่าๆนะครับเพราะคุณคาดหวังกับเรื่องของความสัมพันธ์กับคนนี้ไว้สูงมากๆครับแต่มันไปไม่ถึงนะครับเนาะเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับคนเก่าลืมเราไปแล้วหรือยังนะครับของชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับในเซตสุดท้ายนี้ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ได้ลืมคุณแน่นอนนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่เราทั้งคู่จะกลับมาหากันในฐานะแฟนในฐานะคู่รักนะครับในฐานะหนึ่งในสมาชิกคนในครอบครัวหรือว่าในฐานะคนที่รู้จักกันแบบสนิทใจมากๆผมมองว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยอุปนิสัยเข้ากันไม่ได้เลยนะครับนะความขี้ระแวงความขี้สงสัยนะครับที่เกิดขึ้นของชาวธาตุไฟเองเนี่ยทำให้ภาวะความสัมพันธ์มันพังลงและแตกหักเกิดขึ้นไปต่อได้ยากเกิดขึ้นและระยะ ระยะทางที่เป็นความสัมพันธ์และความรักเองเนี่ยมีปัญหากันมาโดยตลอดนะครับผมมองว่ากับเรื่องของความสัมพันธ์ชาวธาตุไฟแล้วเนี่ยกับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่าเนี่ยผมมองว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับกับเรื่องของการกลับมาเชิงคู่รักเชิงคู่ครองนะครับหรือว่าเชิงคำว่าแฟนแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นคนที่รู้จักกันเป็นคนที่ยังช่วยเหลือกันอยู่นะครับหรือว่าสนิทใจกันในบางครั้งผมว่ามันเป็นแบบนั้นมากกว่าแต่ถ้าหมายถึงการกลับมาเพื่อรักกันคงเป็นไปได้ยากแล้วนะครับ